หมู่บ้านกลางป่าแห่งนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านป่าเด็งครับ
ป่าเด็งนะครับเป็นตำบลที่มีชุมชนกะเหรี่ยงเนี่ยมาอาศัยอยู่ ชุมชนกะเหรี่ยงเนี่ยมีประเพณีหนึ่งครับก็คือการเอาสะดือเด็กครับที่เด็กแรกเกิดนะครับเอาสายสิญจน์ผูกกับสายสะดือไว้ แล้วก็เอาไปผูกกับต้นไม้นะครับเป็นการฝากชีวิตไว้กับต้นไม้ คนกะเหรี่ยงจะเป็นคนที่มีชีวิตผูกพันกับต้นไม้ เพราะฉะนั้นคำว่าป่าเด็งจึงมีความหมายว่าสายสะดือเด็กนะครับที่ไปผูกไว้กับต้นไม้ ซึ่งชาวกะเหรี่ยงเรียกว่าพระเด็งครับ
ที่นี่ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า แต่ว่าไม่ใช่เมืองเถื่อนนะครับ พวกเขาไม่ได้มีแค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ แต่พวกเขายังมีทั้งโรงไฟฟ้า มีทั้งบ่อแก๊ส มีทั้งระบบชลประทาน สถาบันการศึกษา มีโรงงานแปรรูป มีโรงงานกำจัดขยะ เรียกได้ว่าถึงแม้จะอยู่ในป่านะครับ แต่พวกเขาสามารถสร้างการพึ่งพาตนเองในเรื่องของระบบสาธารณูปโภค และปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตทุกด้านได้อย่างไม่ขาดแคลน
ที่ตำบลป่าเด็งเรานะครับคือเราตั้งเป้าเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งที่เราเห็นความสำคัญก็คือเราสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราขั้นแรกก็คือการพึ่งตัวเองการใช้ในครัวเรือน สองการพึ่งตนเองในการทำเกษตร สามการพึ่งตัวเองในการแปรรูปคำว่าพอเพียงนะครับที่มันมาจากคำว่าพอดีความพอดีของเราเนี่ยแหละครับมันจะสร้างความมั่นคงให้เราการสร้างความพอดีเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของการพอประมาณเราต้องคำนวณว่าเรามีทรัพยากรอะไรพอเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงมันเข้าไปใช้ได้ในทุกระดับนะครับพอเพียงมันจะต้องอยู่ได้อยู่ได้อย่างมีความสุข
จนสามารถพูดได้ว่าที่นี่คือดินแดนของคนที่ค้นพบขุมทรัพย์ หรือว่าปัญญาในความพอเพียงได้อย่างถึงแก่นอย่างแท้จริงนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเป็นหมู่บ้านแห่งปัญญาอย่างเช่นทุกวันนี้ พวกเขาเคยเป็นหมู่บ้านแห่งปัญหามาก่อน พวกเขาเคยอยู่กับความมืดมิดอยู่กับแสงเทียนแสงตะเกียง และความขาดแคลนความยากลำบากมาก่อน พวกเขามาถึงวันนี้มีวันนี้ได้อย่างไร ผู้ชายคนนี้จะเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังครับ
ส่วนหนึ่งของตำบลป่าเด็งเนี่ยครับยังเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งชุมชนส่วนใหญ่ประมาณห้าร้อยครัวเรือนครับมาอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งมันไม่มีสาธารณูปโภคพอไม่มีสาธารณูปโภคชุมชนเองก็ต้องอยู่อย่างคนไม่มีอย่างน้อยสุดก็คือการไม่มีพลังงานที่มาจากสายส่งนะครับ การที่ต้องใช้ชีวิตโดยการจุดเทียนจุดตะเกียงเนี่ยครับคุณภาพชีวิตมันไม่มีครับพูดกันตรงๆเนาะพอไม่มีทำไงให้มีเนี่ยก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้ หลังจากที่หาความรู้มาได้เสร็จแล้วเราก็มาพัฒนาตัวเทคโนโลยีพลังงานพัฒนาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพื่อเอามาใช้ในครัวเรือนกัน จากที่ต้องจุดเทียนจุดตะเกียงปัจจุบันก็มีไฟฟ้าใช้นะครับมีพัดลมใช้มีทีวีดูอันนี้เป็นความมั่นคงอันแรกนะครับ เรื่องของพลังงานที่นอกจากจะมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับเรายังนำมาใช้ในการเกษตรได้ด้วยการใช้พลังงานในการที่ใช้ในการสูบน้ำเพราะการเกษตรเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องน้ำเพราะนั้นเราสูบน้ำที่นี่เนี่ยเราใช้พลังงานจากแสงแดดนะครับมาพัฒนาเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมาใช้ในการเกษตร นอกเหนือจากการทำเกษตรแล้วเราสามารถนำเอาการเกษตรเนี่ยมาพัฒนาในเรื่องของการแปรรูปที่ตำบลป่าเด็งเรานะครับเราพัฒนาเรื่องกล้วยครับเราเอากล้วยมาทำเป็นแป้งแป้งของเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ต้นทุนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่เราปลูกกล้วยการนำกล้วยมาทำเป็นแป้งเนี่ยครับเปลือกกล้วยเรายังสามารถที่จะเอาไปหมักทำแก๊สชีวภาพนะครับเนื้อกล้วยที่ได้เนี่ยเรามาสไลด์แล้วก็นำเอาไปตากแดดนะครับโดยใช้ตู้อบพาราโบลาแบบง่ายๆนะครับเราก็ใช้แสงแดดอีกนะครับจนกล้วยแห้งเราก็นำไปปั่นครับในการที่เราไปปั่นเนี่ยเราก็ยังใช้พลังงานแสงอาทิตย์อยู่ดีพลังงานสะอาดอยู่ดีนะครับไปปั่นให้เป็นผงเรานำแป้งเหล่านี้ไปทำเบเกอรี่ครับ สองนะครับเรื่องระบบแก๊สชีวภาพเป็นระบบพลังงานที่ไปช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะคือขยะอินทรีย์ครับเพราะฉะนั้นขยะอินทรีย์มันมีมากเนี่ยพอเราเอาขยะเศษอาหารจากครัวเรือนไปใส่ระบบแก๊สชีวภาพเราก็จะมีแก๊สทดแทนการใช้ แอล พี จี
สัมปทานแก๊สอยู่ที่
หลังบ้าน
ได้ทั้ง
หนึ่งลดขยะอินทรีย์ในครัวเรือน สองได้พลังงานใช้ สามได้ปุ๋ย สี่ลดค่าใช้จ่าย
และช่วยโลกนะ
ที่นี่ยังมีชีวมวลครับระบบชีวมวลก็คือการเอากิ่งมงกิ่งไม้เศษเล็กเศษน้อยพวกนี้ครับมาเปลี่ยนให้เป็นเชื้อเพลิงที่ประเภทประเภทเชื้อเพลิงถ่านแล้วก็มาใช้ในการหุงต้มในครัวเรือนได้อีกด้วย ที่ตำบลป่าเด็งเรานะครับจะเห็นว่าเราทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับเรามีพืชที่ปลูกเอาไว้เพื่อกินหลังจากที่เราปลูกเพื่อกินเสร็จแล้วเราก็มีการแบ่งปันเพราะนั้นเวลาเรากินอาหารที่ตำบลป่าเด็งเนี่ยมักจะกินอาหารจากหลายหมู่นะครับเพราะว่าเรามีอะไรใครมีอะไรก็เราสามารถแบ่งปันกันนะครับจะเหลือเราถึงจะเอาไปขายครับแต่การขายของเราเนี่ยค่อนข้างร่ำรวยครับเพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยแทบจะไม่มีการเกษตรเนี่ยใช้ใช้ต้นทุนต่ำเนี่ยถ้าเวลาเราเอาไปขายเงินส่วนใหญ่ที่เราได้ก็คือเป็นเงินที่เราเหลือ ที่ตำบลป่าเด็งเราเนี่ยครับได้รวมตัวคนทั้งสิบหมู่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เราทำกันอยู่เป็นประจำก็คือเรื่องของการรักษาซึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่นี่เรามีทั้งป่า มีทั้งลำธารนะครับ แล้วก็มีอากาศที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ที่นี่เราปลูกต้นไม้กันเองนะครับเพื่อหนึ่งเนี่ยเอามาใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงสองเอามาสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนหรือคอกสัตว์เพราะนั้นเราอยู่ในเขตอนุรักษ์แต่เราสามารถอนุรักษ์ได้โดยการที่ไม่เข้าไปบุกรุกทำลายโดยการนำเอา สิ่งที่เรามีอยู่รอบตัวเนี่ยครับมาสร้างทำให้เกิดประโยชน์นะครับทั้งเรื่องเกษตรเรื่องพลังงานนะครับรวมไปจนถึงการสร้างความมั่นคงให้กับทรัพยากรครับ สิ่งที่เราพยายามสร้างที่สุดก็คือเราพยายามสร้างคนคนจะต้องมีความตระหนักรู้ครับไม่ใช่รู้อย่างเดียวต้องลงมือทำด้วยคำว่าช่างชุมชนนะครับของที่นี่เนี่ยเกิดจากการเรียนรู้ครับเวลาเรามีเทคโนโลยีเข้ามาหรือมีความรู้อื่นๆเข้ามาเพิ่มเนี่ยบุคคลเหล่านี้ครับจะตั้งหน้าตั้งใจที่จะเรียนตั้งหน้าตั้งใจที่จะปฏิบัติช่างชุมชนของที่นี่ก็คือคนที่สามารถดูแลซ่อมแซมเทคโนโลยีได้จะกระจายอยู่ตามหมู่ต่างๆนะครับหมู่บ้านต่างๆเพื่อที่จะไปช่วยครอบครัวที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ศักยภาพและความสามารถรวมถึงองค์ความรู้ที่มีอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วนะครับแล้วก็ทำให้ในแต่ละปีนะครับมีชุมชนต่างๆจากทั่วประเทศรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆนะครับ ต้องการที่จะเดินทางเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาศึกษาดูงานนะครับมาขอองค์ความรู้มาฝึกอบรมเป็นจำนวนมาก ไม่เข้ามาที่นี่ก็มาขอให้ชาวบ้านที่นี่เดินทางไปเพื่อที่จะจัดการฝึกอบรมหรือว่าไปให้ความรู้นะครับ และด้วยเหตุนี้เองครับจึงทำให้หมู่บ้านหรือว่าชุมชนแห่งนี้ได้ถูกรับเลือกให้กลายเป็นพี่เลี้ยงให้กลายเป็นชุมชนต้นแบบ ของชุมชนอื่นๆในโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ
เครือข่ายรวมจำตามรอยพ่อนะครับมีเป้าหมายนะครับคือการทำให้ครอบครัวเรามีความสุขสุขของเราเนี่ยคือสุขสามขั้นสุขขั้นที่หนึ่งคือสุขง่ายใช้น้อยครับเรามีความสุขกับการที่เรานำเอามาเป็นอาหารของเรา เรามีความสุขกับการที่เรามีเชื้อเพลิงที่เอามาใช้ทดแทนการจุดเทียนจุดตะเกียงนะครับอันนี้คือสุขง่ายใช้น้อยนะสุขที่สองครับคือสุขเมื่อสร้างอันนี้สำคัญครับเทคโนโลยีเรื่องพลังงานเนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีที่ยังไงเสียก็ต้องมีคนดูแลเพราะนั้นเทคโนโลยีที่จะเกิดความยั่งยืนได้ก็คือเรื่องของการสร้างคนเราพยายามที่จะนำคนเราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปศึกษาดูงานนะครับใครมีความรู้อะไรดีๆก็มาเล่าให้ฟังที่มีความรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็มาอบรมตลอดเราสร้างคนยังไม่พอนะครับเราต้องสร้างคนแล้วไปสร้างเทคโนโลยีสุขที่สามครับคือสุขเมื่อให้เมื่อมีจิตใจที่จะพึ่งพาตนเองมีจิตใจที่จะพึ่งตนเองได้มีจิตใจที่เอื้ออารีต่อเพื่อนบ้านก็ไปช่วยเหลือครับเบิร์ตเป็นช่างเราได้อะไร
ได้แบ่งปันไปสู่ชุมชนอื่นครับ
ทีนี้เราไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะคนตำบลป่าเด็งแล้วเราส่งช่างชุมชนของเราเนี่ยออกไปช่วยคนในประเทศเราเนี่ยครับปีหนึ่งไม่น้อยกว่าสามสิบจังหวัดไปทำสิ่งต่างๆเหล่านี้กันอย่างสม่ำเสมอครับ
ทุกท่านครับ ความร่ำรวยนั้น ขึ้นอยู่กับความพอด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าความร่ำรวยทางวัตถุนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบหรือว่าไม่ใช่สิ่งจำเป็นสูงสุดสำหรับการที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขเสมอไปนะครับ พูดง่ายๆว่าความร่ำรวยนั้นไม่ใช่คำตอบของชีวิตที่มีความสุขก็ได้นะครับ แต่ว่าการมีชีวิต ด้วยการมีทรัพยากรหรือว่ามีปัจจัยในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง มั่นคงและก็ยั่งยืนสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะดูแลรักษาเพื่อที่จะให้ความยั่งยืนนั้นส่งทอดหรือว่าส่งมอบให้กับคนรุ่นต่อไป น่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นหรือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่านะครับ